แล้วก็ประโยชน์นะคะ นี่ก็ความสุขของคุณยายนะคะก็คือกินหมากนั่นเองที่โขลกเต็มให้แหลกแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะกิน
อร่อยมาก
แซ่บอยู่บ่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้นะคะที่เกริ่นตอนต้นคลิปนะคะก็คือคุณยายนะคะได้ตำหมากโชว์นะคะ วันนี้เราจะมาดูประโยชน์ของพลูกินหมากกันนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรมั่งนะคะ นอกจากที่ใช้กินกับหมากนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเลยค่ะ ซึ่งพลูนะคะนอกจากชื่อพลูนะคะ ก็จะมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆ เช่น พลูเหลือง พลูทองนะคะ พลูจีน หรือว่าเปล้าอ้วนนะคะ ซีเกะ หรือว่าซีเกาะนะคะ จากภาคใต้นั่นเองนะคะ คือเจียจินแต้จิ๋วนะคะ หรือจวีเจียงนะคะ จากจีนกลางนั่นเองนะคะ พลูมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Piper betle นะคะ เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ อยู่ในวงเดียวกับพริกไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็ พลูเป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่ข้อมีรากสั้นๆ แล้วก็ออกรอบข้อนะคะ ใช้เกาะติดไม้ใหญ่นะคะ อันนี้คือแอดเองปลูกนะคะ ปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ ยังไม่ได้เอาแบบ ค้างเขาเรียกว่าค้างมาเสียบเนาะ แต่ว่าให้เขาเลื้อยขึ้นไปกับรั้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เริ่มแตกหน่อนะคะ แตกยอดเยอะนะคะ มาดูลักษณะของใบนะคะ ใบพลูจะมีลักษณะคล้ายใบโพนะคะ ใบเป็นผิวมันนะคะ ออกดอกรวมกันเป็นช่อแน่นนะคะ วิธีการปลูกก็ใช้ลำต้นปักชำนะคะ ขึ้นง่าย เป็นพืชพื้นเมืองทางภูมิภาคเอเชียใต้จนถึงตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งใบของพลูนั้นนะคะ มีรสเผ็ดร้อนนะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่านิยมนำมาทากับปูนแดงนะคะ เคี้ยวร่วมกับหมากนะคะ โดยเฉพาะคนรุ่นก่อนๆนะคะ ซึ่งคุณยายก็ยังทานหมากอยู่นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ใบพลูที่มีสีเขียวเข้มนะคะ มากกว่าใบที่สีออกเหลืองทองนะคะ ทุกคน นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังใช้ในพิธีมงคลนะคะ ซึ่งเป็นใช้ในเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะคะ การทำเครื่องบายศรีสู่ขวัญเป็นต้นนะคะ คุณค่าทางสารอาหารของใบพลูนะคะ ประกอบด้วยน้ำมันหอมระเหยนะคะ ได้แก่ชาวิคอนนะคะ ยูจีนอลนะคะ เบต้าซิโตเตรอนนะคะ ซีนีออลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้เป็นสมุนไพรแก้ลมพิษนะคะ รักษาการคันนะคะ ในใบพลูเขาจะมีสารยูจีนอลนะ แล้วก็ชาวิคอนนะคะ มีฤทธิ์เป็นยาชา แล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคนะคะ ดังนั้นจึงมีประโยชน์ในการระงับอาการคันนะคะ แล้วก็อาการเจ็บป่วยเนื่องจากแมลงกัดต่อยนะคะ แล้วก็ช่วยฆ่าและยับยั้งเชื้อ การเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของวัณโรคหรือว่าเชื้อหนอง แล้วก็มีฤทธิ์ต้านเชื้อราที่มีสาเหตุของโรคผิวหนังและก็กลากนะคะ และก็พบว่าในน้ำมันพลูนะคะ สามารถฆ่าพยาธิไส้เดือนได้ด้วยนั่นเองนะคะ สารเบตาสเตอรอลนะคะ มีฤทธิ์แก้แพ้แก้อักเสบ นอกจากนั้น พลูก็ยังมีสรรพคุณใช้แก้การอักเสบของเยื่อจมูกนะคะ แล้วก็คอนะคะ แก้กลาก แก้ฮ่องกงฟุต แก้คัน แก้ลมพิษ ใช้ใบลนไฟนาบท้องเด็กนะคะ แก้ปวดท้องแล้วก็แก้ลูกอัณฑะยานเป็นต้นนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายนะคะ และก็ยังช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นะคะมีการปลูกพลูกันเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะที่ตลาดพลูนะคะ ฝั่งธนบุรีนะคะ โดยเริ่มจากชาวอิสลามที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้มาตั้งแต่ต้นยุครัตนโกสินทร์จนมากลายมาเป็นแหล่งค้าพลูแห่งใหญ่นะคะ จนได้ขยายไปยังชาวไทยแล้วก็ชาวจีนด้วยนะคะ แม้ว่าตอนนี้นะคะ ความนิยมในการกินหมากและพลูจะลดน้อยลงนะคะ ตามกาลเวลาแต่ก็ยังมีพื้นที่ที่ยังคงปลูกพลูอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูคุณยายกินหมากกินพลูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาตำหมากกันนะคะ พลูนะคะเนี่ยเอามาห่อ
ปูกับปูน
พลูกระปุนปูนแดงปูนขาวนะคะ แล้วก็มีหมากนะคะ
ปูนแดง
นี่คือประโยชน์ของพลูนะคะ
หมากสีเสียด
คุณยายกินหมากด้วยค่ะเนี่ยก็เลยต้องปลูกพลูให้คุณยายนะคะ
ปูน
แต่ไม่ค่อยจะทันคุณยายนะต้องไปซื้อ นี่ยายก็จะตำนะคะ โคกไอ้ ใบพลู นี่ กินไม่ทันนะคะคุณยายก็เลยต้องซื้อมาจากตลาดนะคะ เพิ่มต้นนี้กินไม่ทัน โตไม่ทันคุณยายแป้งๆนี่คือเชี่ยนหมากนะคะ เอ้ย ครกตำหมาก
เชียนหมากอยู่นี่
เชี่ยนหมากอยู่นี่ วันนี้พามาดูนะคะพลูกินหมากแล้วก็ประโยชน์นะคะ นี่ก็ความสุขของคุณยายนะคะคือกินหมากนั่นเองที่โขลกเต็มให้แหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะกิน
อร่อยมาก
แซ่บใช่ป่ะ คุณยายบอกอะไรมาก
กินหมากมีความสุขมาก
กินหมากมีความสุขมากยายบอก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับประโยชน์ของพลูนะคะ นอกจากที่จะใช้ตำหรือว่ากินร่วมกับหมากแล้วนะคะ เพื่อให้เหงือกและฟันแข็งแรงนะคะ มีความสุขด้วยเนาะก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาการต่างๆของร่างกายได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับแบบนี้ได้นั่นเองนะคะแอดก็ปลูกเป็น ในกระถางนะคะ ก็เป็นไม้ประดับบ้านได้อีกนั่นเองนะคะแล้วแถมก็ยังใช้ประโยชน์จากต้นพลูได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ